วันนี้แล้วก็ไปที่อาทิตย์หน้าก็ประชาสัมพันธ์
บอลีดีนนะฮะมัสยิดบอลีดีนนะครับ
เชิญชวนกัน งานอาทิตย์หน้าจะงานใหญ่นะครับ
เราดูกระบี่ในตำนานนะฮะนี่คือกระบี่ในตำนาน นะฮะ ระหว่างหัวหน้านะฮะ ฟิลีนนะฮะศิษย์สไลมาน ลูกปีกานะฮะ กับคุณยูซุปนะฮะนี่ก็คือระดับบรมาจารย์นะครับ ที่เป็นรุ่นที่3ของคณะสเลมานนะครับ ก็เป็นอาจารย์กระบี่กระบองด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ก็ ลงมาไล่รำนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์เป็นคู่พิเศษนะครับ แต่เรายังไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวคอยดูกันอย่างเดียวนะ เราจะไม่มีดนตรีนะจะตีสดตีสดเลยนะครับ
ครับดูอยากให้สังเกตท่วงท่าไร่รำไหว้ครู นะครับดูรุ่นปรมาจารย์รุ่นเดิมเขารำกัน นะครับ บางคนบอกว่าผู้ชายทำไมรำอ่อนช้อยอย่างนี้นี่แหละครับท่าสอดสร้อยมาลีที่ผมบอกเบื้องต้นเมื่อสักครู่จำอยู่ท่าเดียวทุกวันเนี่ย ชื่อนะใช่ป่ะใช่ป่ะ นี่แหละจบได้เกรดสี่เพราะวิชากระบี่กระบองนี่แหละ น่าดู บางยาวผมท่ารำ ไอ้ทำมาสวยไอ้ยา เดี๋ยวตอนตีเนี่ย
จะไหวไหมนี่ ดูแล้วไม่น่าจะไหว
ก็บอกให้ฮารูเตรียมรถ
เสร็จแล้วเนี่ยดูดิ แค่รำตอนนั้นหมดแรงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเรียกบังดอลงไปก็ได้
ไม่ใช่เขาเรียกว่า
ไม่ ลงไปเก็บกระบี่มาเก็บที่
อะไรนะ ล่อหลอกล่อหลอกล่อ
ใช่ไหม
ขอเรียนเชิญ
สอดสร้อยมาลาใช่ไหม
เชคฮุเซนนะครับ ลงมาตีกระบี่กระบองนะฮะกับเด็กนะฮะวันนี้ก็
มาชาอัลลอ
ลูกชายคนเล็กของเชคก็มาเข้าสมัครนะฮะอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับแต่
ฮ์
นี่
ว่าเราจะไม่มีดนตรีนะฮะตีกันแบบสดๆเลยนะครับระหว่าง เชคฮุเซนกับ อาจารย์ยูซุฟนะฮะจริงๆก็เป็นอาจารย์ด้วยทั้งคู่นะฮะรุ่นนี้คือรุ่นเปรียวตั้งแต่สมัยนะฮะตั้งแต่ปีประมาณปี
ครูใช่ รุ่น
15นะฮะ
โอ้โห
อันนี้เลยครับเนี่ยศิษย์เอกสุไลมานเลยนะครับเนี่ย
เอ้า ใคร
โอ้โห
ไม่เคยเห็นหน้ายกมือขึ้นคนเนี้ย ตอนเซนเนี่ย
นะครับ
ผมไม่เคยเห็น
เพราะว่าไปงานมัสยิดงานโรงเรียนงานองค์กรเนี่ย
ลองดูนะ
ในเขตทุ่งครูเนี่ย
วันนี้
ท่านไปทุกงาน มาดูกัน
อับบาส ดู
มาดูป้าลูกดู
อับบาสดูพอๆตีนะ
นี่ไงลูกชายป้าฟ้าสู้ๆ
ดนตรีหยุดเลยครับไม่เอาครับ เอากองนะ
เอากองอย่างเดียว
เอากองอย่างเดียวมา ดูนะลีลานะ
ยังไม่มีวิชา
นี่นะครับ ตอนที่
วิชา
กลับมาจากไปเรียนที่อิหร่านมาใหม่ๆนะ วันนั้นนะไปเปิดงานครั้งแรกเลยนะที่คลองเจ๊กนะ แถวบางบัวทองนะครับลงไปตีกันเนี่ยคนตกใจเลยนะ ไม่เคยจับกระบี่กระบองมา15 ปีนะครับหลังจากนั้นมานี่นะลองดูนะว่าเราจะลืมไหมนะครับ
ผมถึงบางอ้อแล้ว
ดูลีลานะครับ
ว่ามุตบามันได้ใครลีลา
ไม่รู้ อันนี้คือลีลารุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าตีกันไม่มีนะ
รุ่นเก่านะฮะ
โอ้โหของจริงโดนเพชรเลยครับ
รุ่นเก่านะครับปรมาจารย์นะครับ
วางรางวัลเพิ่มครับรางวัล
วางต่อ
สมัยก่อนนะครับ
เพิ่ม
เมื่อสมัยก่อนนะเป็นวัยรุ่นนะตอนอายุประมาณสัก
เอ้า
14-15 นะ
ให้ป๊าป๊าตัวไหน
คู่นี้ไปตีที่
ให้ป๊าป๊าไว้แล้วหยิบเลยหยิบเลยยายาทำแล้วเอายายาไม่ทันแล้ว
ถนนตกนะครับ คู่นี้ไปตีที่ถนนตกทีเดียวอย่าลืมนะ
เอามาช่วยกันดูเจ้าหน้าที่ช่วยดูครับ
รางวัลนะ 4,000 สมัยก่อนนี้นะเท่ากับประมาณนี้ถ้าผมเปรียบนะ10,000 กว่าบาทสมัยนี้นะครับ ตีคู่เดียวได้ 4,000 กว่าบาทสมัยก่อนนะคุณลองย้อนหลังไปประมาณสัก15 ปีนะครับคู่นี้นะไปตีที่ถนนตกนะครับ
โอ้โห
ดูลีลานะเอาเราลีลาความว่องไวความปราดเปรียว
ต้องอะไร เฮ้ย
บางยาผมไม่ธรรมดา
เดี๋ยวขอแยกก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวให้นางฟ้าอีบอยเข้าก่อน
พระเจ้าสริปอมาวางแล้วนะครับนี่
ให้นางฟ้าอีบอยเข้าก่อน
โอ้โห โอ้โห
อย่าให้โดนนะ อย่าให้โดนนะ
อ๋อ
รอ
อะ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเอาไปวางได้ผมซื้อทันอยู่
ถูกต้องด้วย
ยังไม่หมดครับรางวัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดูบางมุสลิมหรือบางยายา บางยายาพวกนี้ต้องไปเทปูนนะ โอ้โห ดูเร็วยายา
ไม่เบาไม่เบาเช็คเราเนี่ยใช้ได้
ดู พอไหวไหมตอนนี้รู้สึกจะ
จะลงไม่ลงครับ
เริ่มหายใจทางปากแล้วเริ่มหายใจกันทางปากแล้วเอาเราดูลีลาอย่างเดียว นะครับ
ยายเดี๋ยวนี้แกไปเรื่อยมา
เสร็จแล้วขอบครับ
ก็ครบครูนะครับ
ขอเสียงปรบมือ
ขอบคุณขอมาอัพซึ่งกันและกัน มีบ้างครับเตือนเลยแต่นิดแต่ไร
ขออีกรอบไม่ได้เหรอเช็ค ขออีกสักรอบ
ครูบิ๊กชอบใจ
นี่แหละที่จะบอกว่ามุตบามันลีลามันได้ใครเนี่ยผมก็มาเห็นเนี่ย ถึงบางอ้อเลยใช่ เพราะว่าผมดูที่ทุกคนนะคือผมรู้มาจากไหนเนี่ยลีลาของมันตอน